พี่น้องมื้อนี้นะครับ นกพาพี่น้องมาชมบัวแดงนะครับ ทะเลบัวแดงนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ มากับชามินหน่อยและกับมิลินกับอาไม้ยายหัวยายแตงกับน้าอ๋อยนะครับ
อืมสวัสดีค่ะกะโลกสวัสดีค่ะ
พี่น้องที่ถามว่าเอาอาอายคือบ่ได้มานำอาอายกลับบ้าน คุณย่าพากลับมหาสารคามนะครับ ถามไว้แล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> มาว่าสิได้กลับบ้าน
เอาเบอร์สองเก้าไปนั่นก็ได้
แต่บ่ได้มานำพ่อนะครับ
กลับขึ้นมา
อยู่อุดรธานีนะครับ พี่น้องอยู่ที่อ่าท่าเรือบ้านลืบ้านเดือมบ้านเดือมนะครับอำเภอกุมภาวานะบ่น่ะ
บ้านเดือม แม่น
เป็นเรื่องได้อย่างเบอร์สองเก้า
จังหวัดอุดรธานีนะครับผม
พี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับก็เป็นเหตุอีกแล้วนะครับบอสนกโอ้ยเป็นบอสนกข่อยก็ปวดหัวแทนอยู่นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับบอสนกนี่ได้ไปเที่ยวนะครับกับครอบครัวที่ทุ่งดอกบัวแดงอยู่จังหวัดอุดรธานีกุมภวาปีนะครับก็ไปกับครอบครัวที่บอสนกเกินนะครับในต้นคลิปส่วนน้องอ๊ะอายนั่นกลับสารคามนะครับกับสารคามแล้วก็ผู้ที่ไปส่งนั่นก็คือบอสนกนะครับแต่หลังจากที่เห็นคลิปนี้เราก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าไปในเชิงชั้นว่าโอ้มาเที่ยวกับครอบครัวเออคงสิลืมลูกสาวบ่เห็นน้องอ๊ะอายว่าจังซั่นล่ะเออแล้วก็ลักษณะว่าสุดท้ายเห็นแล้วก็เอาครอบครัวมามาแต่ครอบครัวเจ้าของนะครับบ่น้องอ๊ะอายมานำอันนี้มันก็เฮ็ดให้บอสนกเนี่ยเราก็เสียความรู้สึกเราก็น้อยเนาะเพราะว่าคนเฮานี่อยากมาเที่ยวอยากมาพักผ่อนไล่ให้เบิ่งนี่ไล่ให้เบิ่งกันอยากให้พวกเจ้านี่มีความสุขเออได้เห็นสวยๆงามๆบ่ผู้ใดบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวทุ่งดอกบัวแดงนะครับก็มีโอกาสได้เห็นกับไปบอสนกมีความสุขแต่ว่าก็มีคนอคตินะครับโอ้ยจิตใจนี่เฮ็ดด้วยอีหยังเนาะเออไปมองในมุมลบเออบ่เห็นน้องอ๊ะอายก็คอมเมนต์เข้าไปว่าจังซั่นจังซี่มันเสียความรู้สึกเด้ดังนั้นก็เลยว่าคนคอมเมนต์นี่อาจสิสติสตังก็อาจสิบ่เต็มร้อยปานใดเนาะเออให้เฮาคิดซะเพราะว่าหยังคันคนสติสตังเต็มร้อยนี่มาเบิ่งต้นคลิปหรือว่ามาเบิ่งให้เข้าใจว่าโอ้น้องอ๊ะอายบ่ได้ไปนำเออน้องกลับสารคามอาจสิมีธุระธุรังจังซั่นจังซี่นะครับเออคงสิมีความจำเป็นคันซั่นก็สิมาแล้วแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มันก็หลายเที่ยแล้วล่ะที่บ่เห็นพ่อกับลูกอยู่นำกันนี่ก็มีแต่ว่าไปจังซั่นจังซี่นะครับ <laughs> โอ้ยเสียอยู่นำกันตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเอาลองไปฟังบอสนกนะครับเราออกมาอธิบายออกมาเว้าออกมาระบายเราเครียดเด้เราว่าเออไม้เกณฑ์ขึ้นพุ่น
ผมซีเรียสเพราะว่ามันมันมัน sensitive กับน้องอาย แล้วก็กับตัวผมเอง พี่น้องก็สิเคยเห็นเนาะผมโพสต์ด่ามาพอดูดูดูที่ บางเทียผมโพสต์บางเทียลูกโพสต์บางเทียพี่ตุ๊กโพสต์ มันไม่ดีเลยแต่ละครั้ง ที่ได้โพสต์ได้ว่ากันนี่ก็ย้อนเรื่อง พ่อกระจงว่าลูกเอาแต่ใจ ว่าลูกเอาแต่ใจบางเทียนี่แหละ สิ่งที่เขาเป็นมันมาจากคอมเมนต์ ของคนเรานี่เลยครับ ของคนกลุ่มเนี้ย ที่ค่อยแบบ support ความรู้สึกน้องแบบผิดๆซึ่งมันเป็นเส้นขนานตรงกันข้ามกับคำสอนที่พ่อให้ กับที่ย่าหนูให้ ไอ้ให้เด็กน้อยบ่ฟังความพ่อกลายเป็นมีปัญหากัน เราให้เด็กผมป่วย ทำให้ผมเป็นไมเกรนครับผมคิดงานหลายแล้ววันนี้ผม หักหักลูกเนาะมันหักลูกเวลาลูกรู้สึกบ่ดีมันจะเฮ็ดให้เจ้าของแบบเครียดมาก เครียดมากก็เรื่องครอบครัวเครียดมากก็เรื่องอื่นๆเลยเพราะว่า เรารู้สึกว่า เราเติมเต็มให้เขาไม่ไม่พอหรือยังไงจริงๆแล้วมันจะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมก็เลย sensitive กับเมนพวกนี้มากๆซึ่งไม่อยากให้มีไม่อยากให้เกิดขึ้นกับ ชีวิตผมเลย มือหนึ่งสิออกจากเฮียนไปถามหาแล้วน้องอายไปใส่ ยามไลฟ์สดผมก็บ่อยากไล่ ว่ามันว่าบ่อยากให้ถามดิ ถามได้ครับ แต่ไม่ไม่ตอบแล้วก็คือไม่ต้องต่อได้ไหมเวลาเขาตอบแล้วก็ต้องต่อเลยว่าว่าเอาเป็นอย่างคือว่าเอาลูกไปนั่งคืออะไรนี่คือจริงๆแล้วว่ามัน เราถามกันอย่างอื่นก็ได้เดินทางปลอดภัยนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ละคนมีชีวิตของเจ้าของไงเพราะแม่นว่า มือหนึ่งต้องมานั่งตอบไลฟ์สดก็สิมานั่งตอบนั่งบอกแต่เรื่องลูกก็จะบ่ได้บอกเรื่องอื่นเข้าใจอยู่ครับว่าฮักแต่ว่าอยากให้ฮักแบบ แบบมีสติไหมครับเพราะคือเราเคยเว้าอะล่ะฮักแบบมีสติบ่แม่นฮักแบบ หูหนวกตาบอดอันใดก็ น้องอายเฮ็ดถูกเบิดผู้อื่นเฮ็ดผิดเบิดมันไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไมเกรนมาสามปีนะครับ กลับมาเป็นอีก เป็นโดนเติบแล้ว เป็นโดนเติบแล้วแต่ผมไม่เคยโพสต์แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเว้าเลยว่า ไม่อยากให้มีอะไรอะไรเหล่านี้หันหันตัดเรื่องผมออกว่ามี ว่ามีครับว่าว่ามีปวดหัว ว่าเป็น ให้หันเรื่องลูกขึ้นมาปุ๊บนี่คิดมากบักคักเลย นะครับ คิดมาบักคักแล้วมีเม่นแบบนี้เข้ามาเนี่ยล่ะ ผมโคตรเสียใจเลยว่าเม่นมาได้จังได เม่นมาได้จังไดคิดหลายละไปว่าสุดท้ายก็ไปกับครอบครัวของเขาอ้าว แล้วมึงมองเขาเป็นคนอื่นเหรอ มึงมองอ๊ะอายเป็นคนอื่นเหรอถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงเท่ากับมึงพยายามบอกอ๊ะอายว่าเห็นไหมลูก โอ้เขาย้อนเกิดโดนที่ดี แต่ผมว่าซะเถอะ โอ้ผิดหวังผิดหวังผิดหวังแห้งกับไม่แย่นี่ ทำให้นกพงศกรรู้สึกแย่ได้มากขนาดนี้ผมบอกเลย ตะลำพังคิดงานด่ามางานนี่กับปวดหัวมาแห้งแล้วยังมา ต้องมาด่ามาเรื่องลูก มันเป็นอย่างสดีคนอยู่ตั้งเลือกกับมีแต่แต่คนภาพผมไปหาน้องอาย มีแต่ผู้มีพระคุณแหม คือมึงมองข้ามไปเลยไม่ได้หรออะไรเงี้ยมางงเลยแต่ มองข้ามไปเลยเดี๋ยวบอกว่าเออเขามาเขามาครอบครัวเขาดิดูความน่ารักของชามินความน่ารักของมิลินก็ได้ ความน่ารักของเด็กเขาเป็นพี่เป็นน้องกัน นี่แหละอาอายบางเทียอาอายมันเลยคิดว่าเป็น ย้อนมีครอบมีซุ่มแบบนี้แหละคอย support คอยหลังบานไปครอบไปแชทไปหาอาย ไปให้กำลังใจเรื่องผิดๆย้อนว่าอย่าบอกกับลูกใครแล้วก็ไปเว้า ไปเว้าสิ่งที่ผิดๆไปเว้าให้กำลังใจแบบผิดๆซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอายผิดอายถูกแต่ให้เขาถูกไปก่อน มันเล่นผมก็เลี้ยงยากก็เนาะเลี้ยงลูกแหม แม่นแล้วจะมีหน้าที่เม่นอย่างเดียวจะมีหน้าที่คอมเมนต์เจ้าอย่างเดียว ผมนี่มีหน้าที่ต้องปลูกต้องฝังต้องสอนเขานี่ อาด อาศัยกับว่ามาเลี้ยงซอยเนี่ยสนะ หันอยากมีปากมีเสียงโอนมั่งเงินมาให้เดือดจากล้านเนี่ยมามาเลี้ยงซอยมาดูแลนี่มา บ่เป็นสักแต่ว่า บ่ปรึกษาความคิดบ่ปรึกษาสมองก่อนสิเมียน ยังมาให้ศิลปินมาด่าแฟนคลับแบบนี้แหละบางคนบ่รู้เรื่องมันจะบ่เป็นตาฟังผมก็บ่อยากว่าดอกแต่ว่าเขามันอดบ่ได้เนาะ ไม่ไหวไม่ไหว ผมรับบ่ได้ ถ้ารับได้ก็สิบ่ตอบโต้บ่ออกมาเว้าแบบนี้บ่ออกมาไลฟ์สดแบบนี้ หนึ่งเม้น ลบลบ เท่ากับความรู้สึกผมกับลูกเลย จริงๆ เพราะว่าอย่างไม่รู้ว่าลูกจะคิดเหมือนเราไหม ต่อให้ผมหอบความคิดที่ผมมีความรู้ความรู้ที่ผมมีมาสอนลูกกะจักว่ามันที่เข้าใจบอกเพราะมันมีเม่นหมาหมาแบบนี้ เข้าใจป่ะนี่ก็สิซีเรียส อะไรที่มันบวกบวกอ่ะหัดให้เขาคิดหน่อย วันว่างๆก็เจอกันกับพ่อก็ได้นะน้องอีหลานเนาะอย่างเงี้ยมึงคิดเป็นบ่แบบเนี้ย สมองคิดเป็นบ่แบบหรือคิดเป็นแค่อยากให้คนมีปัญหากัน เด็กน้อยดิอย่าลืมเด้ว่าเด็กน้อยดิครับ เด็กน้อยเนี่ยนั่นสิบสองปีนะ ขนาดดูหนังเขายังต้องให้ผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเลย เรื่องการแสดงเขายังต้องให้ผู้ใหญ่คอยคำแนะนำ แต่เนี่ยเด็กน้อยมันจับโทรศัพท์จับไผจับมันแล้วนี่ ผู้ใหญ่ที่มีปัญญาไปคำแนะนำอย่างเด็กน้อยเลยบ่แล้วหาให้คำแนะนำเด็กหน่อยว่าเป็นว่าสิมาเม็ดได้ไดกับเม็ด ผู้สอนผู้ปลูกฝังนี่มันยาก สอนไปได้ทิศทางได้สิบมือเขาก็ติเปลี่ยนทิศทางไม่ยอมว่ามีคอมเมนต์หมาๆแบบเนี้ย โคตร ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลยเนาะ แฟนคลับกับเบื่อหน่ายมีแต่ด่ามามีแต่ปัญหาเขาก็เศร้าติดตามไปเรื่อยย้อนว่ามาทำลายกันเองหยังทำลายกันทางอ้อม ปากก็บอกว่าฮักว่าฮัก แย่มาก สอนประเดี๋ยวมานั่งสอนลูกเรื่องเก่าอยู่นี่แหละบัด เด็กน้อยเนาะมันก็สิว่าเป็นหยังพอคือบ่ส่วนมันบัด ซึ่งเรื่องเล่าวมันมีมาอยู่แล้วไม่เห็นเม่นจังซี่ ไม่เห็นแบบเนี้ยเนี่ย เป็นแต่เล็กตัวสร้างให้ สร้างความสุขให้เบิ่งก็บ่พอยังอยากมามีส่วนร่วมอีกอยากมาเป็นปัญหาอีกอยู่ บัดบ่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเป็นเรื่องเป็นราวไปอีกบัด นี่แหละถ้าว่าตอนผมไปบวชผมบ่อยากสึกออกมามันวุ่นวายแบบนี้ผมบอกเลย บอกแม่ไว้ว่าบ่อยากสึกเลยตอน หันบ่ว่ามีคนไปคุ้มสึกว่าบ่ว่าเด็กน้อยไปบ่อยสึกผมบ่ออกมาซ้ำผมเบื่อ พอออกมาสร้างออกมาเสียสละให้คนแล้วมันยากวุ่นวายชีวิตให้ผมทุกข์เอง ผมก็ว่างเลยเนี่ยเหรอดิ ว่างหลายๆเรื่องแห้งแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันผมมันเสียผมป่วยผมบ่อยากมานั่งป่วยนั่งมาปวดหัว ผมอยาก กำจัดให้มันเบิดเลยซุ่มคิดแบบนี้บ่ต้องมี บ่ต้องมีมาให้เห็นแม้แต่คนเดียวสิแหมกับการคิดอย่างจังซี่ได้นี่แหม ให้คิดอันอื่นซะไปด่ามาเรื่องแสดงเรื่องล่ำบุญ บ่ต้องมาด่ามาเรื่องมันละเอียดอ่อนอีหลีมันเฮ็ดให้รู้สึกว่า ทำให้ตัวของศิลปินแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแหม อีหลี ตีงคิงไก่เนี่ยไก่ไผก็บ่ได้ต้องไก่ลูกผู้เดียว ไปไก่ลูกคนอื่นก็บ่ได้ ว่าผมมาหักลูกจังซี่ ไปใกล้อยู่นำครอบครัวก็ยังไปเบี้ยนเบนไปหาเรื่องลูกอีกนี่แหมป๊าดกูมาเงินมางอกแท้อยู่กับเมียเจ้าของอยู่กับน้องเจ้าของอยู่กับหลานเจ้าของก็ยังเอาไปเปรียบเทียบใส่ลูกกูอีกโอ้ย ตายตาย มันไม่น่ามีเม้นแบบนี้ออกมาเลย แล้วมันเซนซิทีฟกับน้องอายมากนะครับ เพราะเขากะ มีความหากับพอ มีมีความมีความน้อยเนื้อน้อยใจอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะไหนคือเขาก็ต้องคิดของเขาอยู่แล้วเพราะว่ามันเคยมีเม้นแบบพวกนี้มาตลอด เราก็บอกเคยเคยสอนลูกพอมาอย่าไปสนใจเด็ดขาด ถ้าสนใจปุ๊บจะเท่ากับว่าบ่มีจุดยืนหนูไม่มีจุดยืนก็เคยสอนลูกมาตลอด แล้วก็ได้สอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกเนี่ยมาอย่างเนี่ยมีเมียนแบบเนี้ยมันเลยปวดหัวแหมผมเลยป่วยเป็นไมเกรนขึ้นมาอีกทีนึง กลายเป็นว่าป้าด คือเสียสละคือเฮ็ดดีน้ำก้นกันเถอะคือได้โรคได้ภัยกลับมาเนาะสิแหม มันคือเฮ็ดยากแต่เฮ็ดดีนำคนนี่คือจั่งใด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่นกมาเว้านี่แบบ นกอย่ามาบอกหลายๆคนที่คิดแบบนั้น หัน หันเศร้าติดตามนกใดก็เศร้าแล้วก็บ่ต้องมายุ่งวุ่นวายในชีวิตนกที่ติดตามตะลุกอายก็ได้ ดูแต่ความน่ารักของลูกผมก็ได้ ถ้าจะมาคิดแบบนี้กับผมไม่ต้องมาเม้นไม่ต้องมาบุญไหว้กับชีวิตผมบ่ต้องมาบอกถึงพอก็ได้ ไปฮักตะลุกอายก็ได้ผมบ่ว่า แต่อย่ามาสร้าง กำแพงกันระหว่างพ่อกับลูกอย่ามาสร้าง การทะเลาะการมีปากมีเสียงหรือว่าการที่ให้ลูกรู้สึกบ่ดีให้พ่อรู้สึกบ่ดีไม่ต้อง ถ้ารักมันต้องสวยงามกว่านี้ หากมันสิว่าเป็นทำลายแบบนี้นะครับ มันบ่ฮอดจุดใดแล้วจุดที่ไปเที่ยวกับครอบครัวก็มีปัญหาแทนที่มื้อผ่อนคลายสิบ่ได้ปวดหัวบ่ได้มานั่งอธิบายนั่งแก้ไข แต่สุดท้ายมื้อพักผ่อนก็ต้องปวดหัวกว่ามื้อออกลำอีก อีหลีหาเลือกได้ผมสิเลือกบ่มีมื้อนี้เลย มันอาจจะธรรมดากับทุกคนที่ดูอยู่พันกว่าคนเนี่ยมันอาจจะธรรมดาเป็นเรื่องที่แม่นครับทุกคนอาจสิเว้าได้ว่าคือบ่ข้ามมองข้ามเป็นฝุ่นอ่ะเป็นฝุ่นอากาศเฮ้ยถ้ามันเป็นฝุ่นอากาศที่มันเข้าตาเราล่ะ เป็นฝุ่นละอองที่มันเข้าตาเฮาล่ะเฮ็ดให้เฮาเจ็บ ผมก็บ่ต้องเอาออกจังซี่บ่ ผมปลงได้อยู่หลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเฮ็ดให้ผมป่วยผมปวดผมผ่านบ่ได้ผมต้องแก้ครับถ้าบ่แก้มื้อนี้ก็สิมีมื้อต่อไปอีกไปกับครอบครัวก็สิไปเม้นว่าให้ผมแบบนี้อีก
ดังนั้นก่อนสิเม้นอิหยังก่อนสิแสดงความคิดเห็นอิหยังก็ใช้สมองจักหน่อยใช้ความคิดจักหน่อยเออ เฮาเม้นออกไปเฮาพิมพ์ออกไปแบบนี้มันสิดีบ่วะเออฟังก่อนนะว่ามันเป็นแบบใดเรื่องราวพิจารณา นะครับว่าแบบใดเฮา เอ่อสิเฮ็ดให้เขาเสียใจบ่หรือว่าเฮ็ดให้สร้างปัญหาบ่นะครับดังนั้นคิดหลายๆฝากไว้หลายๆคนบางคนก็คอมเมนต์เอาสนุกคอมเมนต์เอามัน เออคอมเมนต์ให้มันดราม่า แบบนี้บ่ดีนะครับมันเฮ็ดให้ คนคนหนึ่งเนี่ยที่ตั้งใจหลายๆอย่างเนี่ยมันเสียเซลล์เออ <laughs> มันน้อยนะครับก็สุดท้ายนี่ก็เป็นกำลังใจให้บอสนกนะครับกับผู้ดูแลดูแลทั้งวงดูแลทั้งครอบครัวดูแลทั้งลูกๆที่มาอยู่นำนะครับก็ถือว่ารับผิดชอบหลายด้านก็เป็นกำลังใจให้นะครับ